รอบรั้วปีศาจแดงประจำการเช้าวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม กลายเป็นสุดสัปดาห์ที่แฟนบอลโดยเฉพาะสายพรีเมียร์ลีกอังกฤษต้องลุ้นกันตัวโก่งนะครับว่าโปรแกรมแข่งขันจะมีตามเดิมหรือถูกเลื่อนเกมออกไป อันเนื่องมาจากสภาพการที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งมีมรสุมพายุดาร่าถล่มหนัก ส่งให้เกมคู่หัวค่ำเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนเป็นคู่แรก ขณะที่ในส่วนของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งตามโปรแกรมนั้นพวกเขาจะลงเล่นเป็นคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์ในขั้นต้นสโมสรมีแถลงการออกมาโดยสรุปก็คือการยืนยันว่าเกมของพวกเขาจะลงเล่นตามกำหนดเดิมเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราหรือก็คือช่วงเวลา ห้าโมงเย็นที่อังกฤษเพียงแต่ในแถลงการก็มีการออกตัวไปบางส่วนว่ายังไงก็ต้องติดตามอัปเดตสถานการณ์จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปเพื่อการดูสถานการณ์ว่าเมื่อถึงเวลาคิกออฟแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ขณะที่รูเบน อโมริมก็มีเนื้อหาสัมภาษณ์ช่วงที่สองของตนเองออกมาให้แฟนบอลรับฟังซึ่งเนื้อหาใน part สองนี้ต้องยอมรับว่าค่อนข้างดุเดือดและตรงไปตรงมานะครับแค่พาดหัวจากไฮไลท์วรรคคำที่พูดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ในการจะคว้าแชมป์ลีกหากว่าไม่มีทีมที่ถูกต้องซึ่งนิยามคำว่าทีมที่ถูกต้องซึ่งรูเบน อโมริมพูดออกมานั้นก็หมายถึงทีมที่ประกอบไปด้วยกลุ่มผู้เล่นซึ่งมีชุดความคิดพื้นฐานเรื่องการทำงานหนักวิ่งวิ่งวิ่งและวิ่งให้มากพอทีมที่ต่อสู้ในทุกสถานการณ์ทุกจังหวะบอลไล่ล่าบอลขึ้นสุดลงสุดหากเราต้องการจะคว้าชัยชนะเราก็ต้องทำเรื่องพวกนี้ให้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วต่อให้คุณจะมี สิบเอ็ด ตัวจริงที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกแต่ไม่มีใครเลยที่วิ่งไล่ล่าลูกบอลทำงานหนักมันก็ไม่มีทางประสบความสำเร็จอะไรได้ยิ่งหากคาดหวังจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกคุณก็ยิ่งต้องวิ่งทำงานหนักเหมือนหมาบ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่มีทางบรรลุเป้าหมายได้แน่นอนการพูดเช่นนี้ของกุนซือวัย สามสิบเก้า ปีต้องยอมรับว่าความรู้สึกไม่ต่างอะไรกับการบรรจงเอาไม้ฟาดเข้าไปในมโนสำนึกของผู้เล่นนะครับว่าพวกเขาจะมีอัตราการทำงานหนักที่ไม่เพียงพอและมันก็ไม่สามารถเถียงได้ด้วยเนื่องจากนี่คือปัญหาที่แฟนบอลปีศาจแดงรับรู้กันมานานเป็นปัญหาที่ดำรงตัวอยู่มาตลอดในหลายปีหลังนอกจากนั้นแล้วบางถ้อยคำของรูเบน อโมริมยังมีในส่วนที่เขาชำแหละให้เห็นถึงหัวใจของปัญหาจริงๆของสโมสรแห่งนี้ว่ามันเกิดมาจากการประเมินตัวเองผิดจนละเลยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเรื่องพื้นฐานโดยกุนซือปีศาจแดงกล่าวเอาไว้แบบนี้ครับความคาดหวังน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงเพราะความสำเร็จในอดีตที่สโมสรแห่งนี้เคยเป็นมันค้ำคอยูไนเต็ดมีความทรงจำที่รุ่งโรจน์แต่นั่นคืออดีตผู้เล่นต้องตระหนักให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากปัจจุบันเราไม่ได้เป็นหนึ่งในท่ามกลางสโมสรที่ดีที่สุดของลีกด้วยซ้ำตรงนี้คือส่วนที่มันยากที่สุดและเป็นปัญหาเนื่องจากเราต้องเน้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเราต้องโฟกัสในเรื่องเล็กน้อยพวกนั้นจึงจะสามารถปรับปรุงพัฒนาทีมได้โดยวลีเด็ดสุดและถือว่าเป็นการเลือกใช้คำในการถ่ายทอดออกมาเห็นภาพได้มากที่สุดจากปากคำของรูเบน อโมริมนั่นคือคำว่าเราเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่แต่ไม่ใช่ทีมฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ขณะที่ในส่วนของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมารูเบน อโมริมจัดไลน์อัพสิบเอ็ด ตัวจริงโดยการเปลี่ยนแปลงสี่ตำแหน่งจากเกมกลางสัปดาห์ที่บุกไปแพ้กับอาร์เซนอลที่ลอนดอนโดยการเปลี่ยนสี่ตำแหน่งดังกล่าวได้แก่การถอดแฮร์รี่แม็กไกวร์ นุสแซมาซาวีไทเลอร์มาลาเซียและเมสันเมาส์ไป standby ไว้ที่มานั่งสำรองแล้วโยนโอกาสลงเล่นให้กับเลนนี่โยโรลิซานโดมาร์ติเนสคอบบี้ไมนูและอามาเดียโลส่วนที่เหลือก็ประกอบไปด้วยอังเดลนาน่ามาไทเดลิกมาโนเอลกาเต้ดิโอโกดาโลบรูโน่เฟรนันเดสลาสมุนฮอยลูล่าเลฮันโดกานาโช นอกจากนั้นก็จะมีพิธีการสำคัญอย่างหนึ่งก่อนคิกออฟนั่นคือการที่แมนยูไนเต็ดมีการไว้อาลัยให้กับการจากไปของบุคลากรที่อยู่กับสโมสรมายาวนานนั่นคือคุณป้าแคทฟริปที่จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบห้า ปีส่วนเกมการแข่งขันเริ่มมาแค่นาทีเดียวเท่านั้นปีศาจแดงต้องช็อกตาตั้งเมื่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ใช้ประโยชน์จากโอกาสเตะมุมครั้งแรกของเกมเปิดเข้าหัวมิเลนโควิดเทขึ้นโคแบบจังๆช่วยเจ้าป่านำเร็วศูนย์ต่อหนึ่งซึ่งจุดนี้แทบไม่ต่างอะไรกับสัญญาณเตือนด้วยนะครับว่านอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะเรียนรู้จุดอ่อนเรื่องการวางตำแหน่งยืนเวลาเล่นเกมรับลูกเตะมุมของทางปีศาจแดงมาจากเกมที่ยูไนเต็ดไปแพ้ให้กับอาร์เซนอลมาเมื่อกลางสัปดาห์และประตูนี้ยังถือเป็นการเสียประตูจากลูกเตะมุมครั้งที่เจ็ดตลอดการเล่นพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของปีศาจแดงอีกต่างหากหลังเสียประตูเร็วผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดู active ตัวเองตื่นตัวจากภวังค์มากกว่าเดิมและเร่งเร้าจังหวะเกมรุกคืบเข้าหาแดนของฟอเรสต์หนักหน่วงมากขึ้นเพื่อหวังจะประตูคืนให้ได้เร็วๆซึ่งก็ใช้เวลาแค่ไม่นานในการกลับมาสู่เกมช่วงนาที สิบเจ็ดจากจังหวะตั้งบอลขึ้นมาของเดลิกไหลให้กับบรูโน่เคาะจังหวะเดียวให้กับอูกาเต้ลากบอลพาขึ้นไปก็ไหลเข้าช่องให้กับกานาโชยิงไปติดเซฟแต่บอลปลิ้นมาเข้าทางลาสมุนฮอยลุนซ้ำดาบสองเข้าไปสำหรับประตูนี้ส่งให้ลาสมุนฮอยลุนมีสถิติน่าสนใจคือออกสตาร์ตตัวจริงยุครูเบนอมริมสามเกมและทำไปได้สามประตูตรงนี้ถือเป็นสัญญาณดีด้วยนะครับเพราะถ้าจำกันได้ย้อนไปยุคเอริกเทนฮากสิ่งหนึ่งที่แฟนบอลมักบ่นกันก็คือแนวทางการบุกที่ให้ความสำคัญกับกองหน้าตัวเป้าค่อนข้างน้อยและมักฝากความหวังในการทำประตูไปที่ตัวริมเส้นมากกว่าจนกองหน้าตัวเป้าต้องเปลี่ยนแนวไปเล่น support มากกว่าจบเองหลังจากตีเสมอเกมถือว่ากลับมาสมดุลมากขึ้นมีช่วงที่ฟอเรสต์พยายามตั้งเกมสู้และกดดันได้ดีระยะหนึ่งแต่ปีศาจแดงเองก็ไม่ได้ปล่อยเกมจมไปกับการโดนกดดันเพราะเวลาได้ตั้งเกมเข้าหาคู่แข่งก็มักจะคืบเข้ามาในแดนฟอเรสต์ได้ดีหลายครั้งเช่นกันจังหวะจังๆอีกครั้งที่ใกล้เคียงจะได้ประตูเกิดขึ้นนาที สี่สิบ จากฟรีคิกระยะหวังผลหน้าเขตโทษบรูโน่ เฟร์นันเดสจดเท้าเข้าส่งบอลพุ่งแรงแต่ไปแม่นคานจังๆพลาดที่จะได้ประตูขึ้นนำไปอย่างน่าเสียดายก่อนจบครึ่งแรกด้วยการเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งโดยที่ปีศาจแดงมีสัดส่วนครองบอลมากถึง เจ็ดสิบสามต่อ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างสรรค์โอกาสเข้าทำเจ็ดครั้งแยกเป็นโอกาสใกล้เคียงจะได้ประตูสูงหรือที่เรียกกันว่า big chance ถึงสามครั้งแต่ปัญหาก็ยังเป็นเรื่องเดิมที่ต้องมีการปรับปรุงนั่นคือการเล่นในพื้นที่สุดท้ายหรือที่เรียกว่า final third ในแดนคู่แข่งที่แมนยูไนเต็ดมักทำได้ไม่เฉียบคมมากพอเลยไม่ค่อยสามารถจะเปลี่ยนภาวะการได้ครองบอลเยอะไปเป็นการคุกคามกดดันคู่แข่งแบบเนื้อๆและต่อเนื่องมากพอส่วนผู้เล่นที่โดดเด่นมากจาก สี่สิบห้า นาทีแรกก็คือมานูเอล อูกาเต้เก็บจังหวะบอลแดนกลางได้เนียบละเอียดอีกทั้งยังเหนียวแน่นในการครองบอลเสียบอลแค่ครั้งเดียวเท่านั้นผ่านบอลแม่นยำ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ จากตัวเลขการผ่านบอลรวม ยี่สิบสาม ครั้งสำเร็จ ยี่สิบสอง ครั้งแถมยังมีการสร้างโอกาสสำคัญในการลุ้นประตูอีกหนึ่งครั้งซึ่งก็คือช็อตตีเสมอนั่นแหละครับรวมถึงความผิดพลาดส่วนบุคคลที่ถือว่าน้อยลงทว่าพอทักปุ๊บเรื่องความผิดพลาดส่วนบุคคลที่น้อยลงเท่านั้นก็ได้เรื่องทันทีครับเพราะแค่นาทีเดียวหลังเริ่มครึ่งหลังบรูโน่ เฟร์นันเดสให้บอลผิดมาเข้าทางคู่แข่งก่อนที่มอร์แกนกิฟไว้จะได้โอกาสลากบอลเข้าหน้าหัวกะโหลกก่อนซัดบอลพุ่งแรงเลียดติดสายก้อยทำให้อังเดลนาน่าล้มตัวผิดทางจนบอลพุ่งเข้าตาข่ายไปแบบต่อหน้าต่อตา ถือเป็นจังหวะที่บรูโน่กับโอนาน่าเข้าโครงการคนละครึ่งนะครับแต่เป็นการรับผิดต่อการเสียประตูไปคนละครึ่งทำให้ฟอเรสต์นำอีกครั้งเป็นหนึ่งต่อสองเท่านั้นไม่พอนาที ห้าสิบสี่ เกมสวนกลับของฟอเรสต์คอไปเสาไกลให้คิดวูดเทคตัวโขกย้อนทางโอนาน่าเป็นหนึ่งต่อสามชนิดที่ลงละครแห่งความฝันช็อกกันไปทั้งบางเพราะก่อนหน้านั้นตอนที่เสียลูกสองผู้เล่นปีศาจแดงพยายามกดเจ้าลูกตีเสมออยู่นานสองนานแต่โดนสวนทีเดียวกลายเป็นประตูของฟอเรสต์ทันทียูไนเต็ดหลังโดนลูกที่สามยังคงเหมือนอาการนักมวยเมาหมัดนะครับเพราะคิกออฟต่อก็ยังโดนฟอเรสต์ก็อยู่อีกแบบต่อเนื่องแถมผู้เล่นปีศาจแดงเริ่มเสียอาการกันค่อนข้างชัดจนความผิดพลาดง่ายๆมีให้เห็นใช้เวลาสักพักจึงพอกลับมาตั้งเกมกันติดแต่จุดที่น่าสนใจคือสกอร์ที่ตามหลังสองลูกบีบให้ปีศาจแดงต้องเปิดหน้าแลกมากขึ้นซึ่งมันเลยกลายไปเป็นเกมที่ทุกอย่างรวดเร็วเพราะฟอเรสต์เองก็จดจ้องจังหวะสวนกลับและทำได้น่าหวาดเสียวในแทบทุกครั้งที่ได้จังหวะด้วยรูเบน อโมริมแก้เกมเร็วนาที ห้าสิบแปด ส่งแรชฟอร์ดลงมาแทนกานาโชที่ฟอร์มโดยรวมค่อนข้างน่าผิดหวังหลักๆแล้วตอนสกอร์อยู่ที่ หนึ่งสาม มันคือเกมที่แมนยูไนเต็ดพยายามจะบุกทวงประตูแต่ก็สุ่มเสี่ยงจะเสียประตูที่สี่อยู่ตลอดเวลาเช่นกันก่อนจะมาทวงประตู สองสาม ได้เร็วตอนนาที หกสิบ จากลูกลากลุยของอามัดเข้าเขตโทษล็อกหนึ่งจังหวะก่อนไหลย้อนมาให้บรูโน่ เฟร์นันเดสซัดบอลสวนเข้าตาข่ายได้สำเร็จหลังได้ประตูตีตื้นมาเป็น สองต่อสาม ผู้เล่นปีศาจแดงสติสตังเริ่มกลับมาเข้าที่มากกว่าเดิมและเริ่มสร้างการคุกคามเข้าเขตโทษกดใส่ฟอเรสต์มากขึ้นอีกทั้งอโมริมเองยังค่อนข้างคิดเร็วทำเร็วเพราะนาที หกสิบห้า ตัดสินใจเปลี่ยนอีกสองคนเป็นแม็กไกวกับมาซาวีลงมาแทนเดลิกกับโยโลเป็นการเปลี่ยนแบบตามตำแหน่งให้มาซาวียืนเซนเตอร์ขวาและแม็กไกวยืนเซนเตอร์ตัวกลางหลังจากนั้นก็เป็นปีศาจแดงที่โหมเกมหวังเจ้าประตูตีเสมออย่างหนักแต่ส่วนมากบอลพื้นที่สุดท้ายจะขาดทีเด็ดทีขาดจนนาที เจ็ดสิบห้า รูเบน อโมริมตัดสินใจส่งหมากสองตัวสุดท้ายคือเมสันเมาส์กับเซิร์กเซ่ลงมาแทนอูกาเต้กับบรูโน่โดยรูปเกมที่เหลือหลังจากนั้นค่อนข้างชัดเจนว่าฟอเรสต์ตั้งกระบวนการเกมรับและทำให้ปีศาจแดงกางตำราเกมรุกใส่แน่นอนว่ามีโอกาสจะแจ้งอยู่พอสมควรที่ปีศาจแดงจะตีเสมอแต่ก็เฉียดไปเฉียดมาไม่กระติดผู้เล่นฟอเรสต์จนที่สุดก็จบเกมด้วยการแพ้เป็นนัดที่สองติดต่อกันในรอบสี่วันโดยสกอร์สองต่อสามยังครับยังไม่หมดความพ่ายแพ้เกมนี้ยังส่งให้เกิดสถิติใหม่อีกหนึ่งอย่างนั่นคืออันดับต่ำสุดของสโมสรหลังผ่าน สิบห้า เกมในยุคพรีเมียร์ลีกนั่นคือ สิบเก้า คะแนนรั้งอันดับ สิบสาม หลังจบแมตช์เมื่อคืนและเป็นชัยชนะของฟอเรสต์ในการมาเล่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีหลังจบเกมรูเบน อโมริมยอมรับครับว่ามันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังสุดๆโดยเฉพาะการเสียประตูจากลูกเตะมุมทั้งที่ตลอดช่วง สอง วันก่อนแข่งเขาให้ลูกทีมเน้นโฟกัสในเรื่องนี้กันเป็นพิเศษนี่คือเกมที่ยากเราเริ่มต้นกันได้เร็วร้ายมากๆเราถูกลงโทษจากจังหวะแรกของเกมและหลังจากนั้นมันก็เลยยากในจังหวะพยายามต่อสู้เราคุมเกมและมีสถานการณ์เกิดขึ้นมากมายและมีการปรับปรุงการเคลื่อนที่ในพื้นที่สุดท้ายกันได้ดีขึ้นเราทำให้เกมกลับมาเสมอหลังจบครึ่งแรกซึ่งเป็นสถานะที่พร้อมจะลงมาเล่นต่อเพื่อคว้าชัยชนะแต่เรากลับเริ่มต้นครึ่งหลังได้แย่มากเราเสียไปอีกสองประตูและจากนั้นเราก็พยายามกันอย่างหนักโดยขาดคุณภาพอย่างมากจนเราไม่ได้มีจังหวะที่ดีพอจะทำประตูได้มากเท่าไหร่ นอกจากนี้อมริมยังกล่าวด้วยว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่มากๆจนเราไม่สามารถละเลยรายละเอียดเล็กน้อยไปได้เราทราบกันดีว่านี่คืองานใหญ่ดังนั้นเราจะเดินหน้าต่อไปนี่คือการเดินทางไกลและเรากำลังปรับปรุงในบางด้านกันไปบ้างแล้วเราแค่ต้องชนะเกมเพื่อจะได้ช่วยในกระบวนการทำให้ทีมดีขึ้นด้วยซึ่งตรงจุดนี้ก็ถูกตีความว่าน่าจะหมายถึงเขายืนยันว่าจะทำทีมด้วยระบบหลังสามของเขาต่อไปนั่นแหละครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นการให้เหตุผลเกี่ยวกับการตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นอาทิเช่นที่ถอดบรูโน่ออกไปในสถานการณ์ที่เกมตามหลังอมริมชี้แจงว่าเป็นเพราะบรูโน่มีอาการอ่อนล้าเขาจึงเลือกให้เมสันเมาส์ลงไปแทนตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวที่สองเพื่อเปิดเกมด้านซ้ายไปถึงการส่งเซิร์กเซ่ลงมาเราไม่ถอดฮอยลุนก็เพราะต้องการให้ทั้งคู่เล่นร่วมกันส่วนโยโรถูกถอดออกโดยเหตุผลเรื่องเพิ่งกลับมาและยังไม่สมบูรณ์มากนักส่วนกรณีแม็กควายถูกส่งลงมาอมริมยืนยันว่าเขาต้องการซื้อความอันตรายในการเล่นลูก set play และอยากให้ทีมเอาชนะบอลแรกให้ได้มากขึ้นเนื่องจากการจะโจมตีฟอร์เรสเราต้องเล่นในจังหวะเปลี่ยนผ่านซึ่งนั่นหมายถึงเราต้องชนะบอลแรกกับบอลสองมากขึ้นและพอแฮร์รี่ถูกส่งลงไปเขาก็ทำหน้าที่ในการเอาชนะบอลแรกได้ตามที่เราคาดหวังสุดท้ายแล้วน่าจะสามารถพูดได้แล้วนะครับว่าช่วงเวลาฮันนีมูนของรูเบน อมริมน่าจะสิ้นสุดลงแล้วจากนี้จึงน่าจะสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วล่ะครับว่ายินดีต้อนรับสู่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่แท้จริงครับโค้ช